วันนี้เราจะผัดพริกแกงหมูทุกคน <laughs> กระทะร้อนแล้ว ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป พอกระทะร้อนเราก็ใส่กระเทียม เมนูง่ายนะนี่ กระเทียมเหลืองแล้วก็จะใส่หมูลงไป แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน ใส่พริกแกงลงไป เยี่ยม เติมน้ำลงไปนิดนึง จากนั้นก็ใส่ นี่ นี่ ผักของเรา ถั่วฝักยาว เพราะว่ามันจะสุกยาก ก็เลยต้องใส่ลงไปก่อนเลย จากนั้นก็ปรุงเครื่อง ผงคนอร์ ซอสหอย จะไปมีอะไรก็ใส่ให้หมดหมดเลย ใส่ใจด้วย ผงนัว น้ำตาล น้ำปลาใส่ลงไป เยียบ เน้นรสชาติหวานนิดนึง บุย น้ำปลา นิดเดียว นิดเดียว แล้วก็รอให้ถั่วฝักยาวกับหมูสุก จากนั้นก็จะใส่ นี่ ใบมะกรูด ให้หอมๆ ต่อไปใส่ นี่ กะทิ น้ำเพิ่ม จากนั้นก็ชิม
คั่วมันสุกก่อนเด้อ
แซ่บละ ใกล้เสร็จละ สุกแล้วทุกคน หลังจากนั้นก็ใส่โหระพา ยุบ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  เรียบร้อย อ้าว หอมมาก